กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับมานี่กับผมจิโป่มคนจรกับทีมงานผู้โวยเว่น้ำบ่อาบนะครับเขาชูช่วงฤดูกาล เฮ็ดขมเหมานะครับไปทำการเฮ็ดขมเหมานะครับวันนี้จะไปทำการเฮ็ดขมเหมาก็บักทีดหลาน ใส่ตอกไปมัดขมเหมา นะครับกับปอเปอร์นะครับแต่กับทีมงานรออยู่ตรงหน้านะครับตามมาครับ ไปเฮ็ดขมเหมาแซ่บๆหอมๆอ่อนๆว้าย น้ำลายแตก มาครับ ตามมา เย้ ถึงสถานที่เรียบร้อยครับนี่คือธงหน้าที่เฮา สีเอาขมเหมานะครับ ห่วงเขาก็พอดีบ่แก่บ่อ่อนพอดีหนุ่มๆหนุ่มจังหน่อยนะครับอ่ามันมีสูตรการเฮ็ดขมเหมาว่าเสียห่วงเขาแนวใด นะครับเอาเขารุ่นใดอายุเขาประมาณเท่าไหร่นะครับเขาไม่ต้องห่วงครับปลอดสารพิษนะครับใช้ ผลิตภัณฑ์บำรุงพืชทางใบทางเมล็ด <laughs> โดยผลิตภัณฑ์โปรตีนพืชฟาสโกนะครับของบุญมาพันดวงโปรตีนพืช ตามมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเอาข้าวเหมานะครับ โอ้ย พาที่ปังงา มาครับตื่นเต้นมากลูกได้วะล่ะ นี่นะครับมาแล้วครับ พี่สาว อบตคนสวย เพิ่นเป็นกูรูเกี่ยวกับการเอาข้าวเหมา การเอาข้าวเหมาต้องเอาห่วงซ้ำใดประมาณซ้ำใด ห่วงข้าวเหมา
เอาเบิร์ดให้
กูถามผุ่นมึงยังบ่ได้ถามมึง
ไปก็เอาพอประมาณนั่นล่ะ
เอามามามองเนี่ยห่วงประมาณไหนนี่นี่ประมาณนี้บ่
บ่เอาอ่อนกว่านี้แล้วเนาะนี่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 
อ๋อห่วง ห่วงไหนใส่ใส่เออเขียวแน่กันแดงหน่อย
นี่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  เขียวแน่เออเขียวแน่เหลืองแน่จังหน่อย
เออ พอเรียบร้อยครับไฮหน้า นี่ พอดีบ่นี่เป้
หมู
บ่ฮู้ ผมว่าเป็นผู้ฮู้ว่าเขาเมาเอาเนื้อใดนะครับพี่น้องเบิ่งห่วงเขานะครับ อ่าเกือบเขียวเกือบเหลืองนะครับห่วงเขาดีๆนะครับพี่น้อง อ่า ผลิตภัณฑ์ห่วงเขา โอ้ยว่าปันเหล่าขาวเนาะผลิตภัณฑ์ห่วงเขามัน ผลิตข้าวเมานะครับอ๋อเทศกาลเอาข้าวเมา ที่ทำการเกี่ยว ข้าวเมา ไปเลย เราต้องหาเรื่องห่วงที่มันนุ่มๆนะครับเอ่อห่วงมันเหลืองหลายมันแก่โพดก็บ่เอา ขึ้นแก่อะไรก็มันโพดบ่มาของเถ่า เอาของนุ่มๆสดๆเขียวๆ ว้าว เอาดอ ว่างตากพอดีฝนตก อ๋อดินมันพันแล้วอยู่ เขาเต็มหน้าว่าท่านได้ทำงานอยู่ เอาแก หลังจากเกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็เอาไปสี หรือว่าอีกขั้นตอนนึงก็คือเอาไปขูด ขูดใส่บวงขูดแต่ว่าคู่มือสมัยใหม่ต้องขึ้นรถ ต้องไปใส่รถสีนะครับ นี่นะครับชีวิต คนเอาอย่างมากมายกับชีวิตนะครับ หารางวัลในชีวิตบ่จำเป็นต้องไปกินเหล้าเคล้านาลีนะครับแค่อยู่กับทงไห้ทงหน้าชีวิตก็มีความสุขแล้วนี่คือรางวัลชีวิตนะครับอันขายเขาปลาล่างก็ได้จังถาได้หลาได้ นาลีก็ได้ ลมลม
อะไรแล้ว
โอ้ เรียบร้อยรถสีขาวเมาอยู่พอดี ครับพี่น้อง หลังจาก เกี่ยวเรียบร้อย บันเฮาก็มาใส่รถสีนะครับสีแล้วเอาไปขัวนะครับ นะครับเอาไปขัวหอมๆโอ้ยลืม ขาจีบางงาน สีทำการสีมีวิธีหนึ่งก็คือเอาบวงขูดนะครับ เอาบวงขูดขูดคือว่ามัน มันนั่นแล้ววันนี้สีทำการสีเขาแล้วก็ เอาไปขั่วแล้วก็เอาไปทำการตำให้มันเป็นข้าวเม่า แจกพี่น้องครับ ว้าว ดีเป็นใส เอกรอเอกรอเอกรอแจกพี่น้องมาดูแจกพี่น้องมาดู
แจกพี่น้อง
แจกยัง
แจกเข้ามา
เบื้องกล้องแจกยัง
แจกเข้ามา
ครับผม
อ้าวผม
มาลุย
อ่าเลย
เอาหัวออกออกแม่หัวถึงกับพักเลย ทำการสีขอครับ จวดพี่น้องจวดสีทำการตัดเครื่องสีเข่าเหมานะครับ เฮ้ย เรียบร้อยข้าวเดียว การสีเขา เมา เดี๋ยวมาครัวครับพี่น้องเจอกันอยู่มองครัวกันเนี่ย หวนกุ๊กหอมหวยหวย เอาเครื่องมาให้เครื่อง หลังจากเขาสีเรียบร้อย พี่น้องบัดเท่ากับมา ขัดสรร เมล็ดที่มันตรง เข้าใจคำว่าตรงมั้นี่ เม็ดที่มันตรงไหม เม็ดที่มันสมบูรณ์ สมบูรณ์แปลว่าตรง เอาเทลงนี่ เทลงนะครับเทลงเขาก็เศร้า ก็เลยมันฟูเขากะ เอาออก เอาต้นฟูออก นี่คือมิตรที่บตรง มันรีบ มิตรที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะเอาออกเราเอาแต่มิตรที่อยู่ข้างล่างห่วยคือบ่มีแหละ นี่ครับเศร้ามิตรต้องออกเรียบร้อย นี่มิตรตรงๆทั้งนั้นได้นี่ มิตรที่สมบูรณ์นะครับ มิตรที่สมบูรณ์หรือว่าตรงนะครับ เขาจะไปขัว ขัวเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นระยะระยะมาที่โปมที่ขัวจะกินโอ้ ขัวที่เบิ้ง
เบิ่งแน่เต้าขัวข้าวเมาเฮานั่นเต้าสิ่ง เออเอาใส่คูลองเบิ่งอ่ะ ทำได้ คันคูครึ่งน่ะพอดี ใส่น้ำจักหน่อยเพราะให้มันเขามันข้าวเมานิ่มคันเฮาบ่ใส่น้ำเลยมันก็เป็นสิเป็นแข็งแข็งแกแด ข้าวเมา
ทำการจุฟืน ดังไฟขึ้นขัว ขัวให้พอประมาณมังๆ กระทะขัวข้าวเมาได้นี่ ไม่ใช่กระทะน้ำร้อนที่อยู่นรกนะไม่ต้องกลัวนะคนไหนที่เจ้าชู้นั่นไม่ต้องยาน กระทะคั่วข้าวเมา อยู่นรกกับคล้ายๆนี่แหละสายรายงานว่าอยู่นรกกับกระทะคือกันนี่แหละนี่นี่ ลงกระทะทองแดง
ว่าละสำคัญอยู่ดอก อ่ะนี่ก็ดอก มันก็บ่หลาย
เท่ลูก
เจอหมอนี่อีกหมอหนึ่ง หมอนี่สงสัยสิตรงหลายเติบฟังเสียงแตกตบแตบตบแตบ คนคนขมเมาหลายกามจนขึ้น <laughs> ขมเมาสามมือซ้อนแล้ว เอ้ยนี่ มันเป็นเห็ดทุกครัวเรือนเห็ดประเภทนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเอาไปให้ เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นกินเจ้าของหน้าเพิ่นกินน้ำเจ้าของกับชีแตกน้ำแน่โอ้ยเกือบเฮียเด้เนี่ย แจกพี่แจกน้องกินน้ำมันเป็นประเพณีนะครับประเพณีคั่วข้าวเมาเจอกันในตอน เฮาสีแล้วเป็นโต๊ะข้าวเมาแล้วมาหุบมากำมือแรงว่าสิแซ่บสิอ่อนซำใดเจอกันครับตอนสีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สีมาเรียบร้อยต่อไปเป็นการรีวิวการกินข้าวเมานะครับ ฝีมือจากการเกี่ยวเองทำเองผลิตเองข้าวเมาให้กินเองแซ่บๆเขาก็ขอหอมๆนะครับ
อ้าวแล้วแล้ว
เอาคือทีม
นะ
เอาละ เอาลงนี้เอาลงนี้
เฮ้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 
ข้าวเมาครับพี่น้องข้าวเมา
เขามามุสูเขามาแข็ง
ลงให้เตรียมโตลุยกิน พี่น้อง อยากกินนัวนอนแซ่บนะครับ อย่าลืม น้ำทะเลแดงที่บดีพรีเมียมของบาบุญมาพันดวงนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ศูนย์แปดศูนย์สามสองสี่เก้าสองสองสองครับขอบคุณทุกท่านที่ชมทางเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์คำว่าบุญมาทีวี พี เอส ไอ ช่องหกสิบเจ็ด พิมพ์คำว่าบุญมาทีวี พี เอส ไอ ช่องหกสิบเจ็ดนะฮะก็สามารถชมกันสดๆหรือว่ากล่อง พี เอส ไอ ช่องหกสิบเจ็ด
เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบาย
สอง